The flower.
No, they don't want to eat it. They want to go into the river now.
เราบอกเขา งั้นเราต้องลงน้ำสองคนเลยนะ
Huh? Okay. So, want to help?
ไป
I got die.
เออจะช่วยช่วยอาจารย์ you want to go swimming?
Oscar, be careful, you you falling down to the
Yeah, you're gonna fall down.
to the river.
You can wait here, okay? You don't want to go swimming. ว้าวสวยงามมาก
ลงน้ำเลยนะลงน้ำเลย
กลับบ้าน
อ่าลงแล้ว
ไป
โอ้ยสวยงาม
เราอยู่ด้วยกันมาเกือบปีแล้ว
ใช่เกือบปี โอ้ยสวย
ไปไหนเอ้า
อ๋อจริง
ไหน
ๆเขาทำทางไว้ให้ยืนใช่ไหม แต่น้ำมันท่วมขึ้นมาใช่ไหม
น้ำแห้ง
ไปบ๊ายบา
ไป
ย
I want there be no fish in there now.
Yeah, they'll go swimming. เอาโทรศัพท์ไปให้เอ็มตามถ่ายอยู่ในน้ำ เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวก็